สวัสดีครับพี่น้องที่เคารพทุกท่านครับ พาพี่น้องมาชมสมเด็จ วัดระฆังพิมพ์ฐานแซมนะครับ องค์นี้ จะเด่นมากๆนะครับในเรื่องของคราบ ปกคลุมต่างๆที่เป็นสีขาวนะครับออกนี่แหละครับ ที่เรียกว่าแป้งโรยพิมพ์หรือว่าคราบแคนไซต์นะครับก็ จะเป็นลักษณะปกคลุมแบบนี้นะครับสวยงามทั้งองค์เลยนะครับองค์นี้ เนื้อนั้นนึกนุ่มนะครับเป็นพิมพ์ฐานแซมนะพี่น้องครับ เห็นไหมครับ เราจะมาขยายดูเนื้อกันนะครับ ว่าสวยงามขนาดไหนนะพี่น้องครับ พิมพ์ฐานแซมนั้นปกติก็จะ สอบล่างบานบนเห็นไหมครับสอบล่างบานบน ล่างจะเล็กกว่าด้านบนเล็กน้อย เนื้อหาสวยไหมครับ ขยายแล้วสวยมากกล้องคมชัดสูงนะครับ ว่าเป็นกล้องมาโครบวก ultra wide นี่ครับ ให้พี่น้องเห็นแบบ ชัดๆเนื้อเนื้อโอ้โหสวยงามทุกมิติเลยนะครับ นี่ครับ คมชัดมาก ค่อยๆจับให้พี่น้องเห็นเนื้อหา ขยายอีกก็ได้หน่อยหนึ่ง นี่ฮะขยายให้พี่น้องเห็น ความสวยของเนื้อเป็นไงฮะ เหมือนเราลงกล้องเลยนะพี่น้องครับเนาะ เหมือนเราลงกล้องเลยในความนึกนุ่มของเนื้อเนี่ยฮะ <coughs> บางคนก็จะตีเป็นบางขุนพรหมนะฮะแต่ว่า เนื้อบางขุนพรหมจะต้องเป็นโทนขาวแต่นี้เป็นเนื้อวัดระฆังอย่างชัดเจนนะพี่น้องครับ นี่ฮะเห็นไหมครับ ความสวยของคราบ องค์นี้ ถือว่าสวยมากนะครับคราบเห็นไหมฮะ คราบปกคลุมนะฮะ คราบแคนไซต์นะครับ นี่ฮะ น้ำปูนออกมาทำปฏิกิริยากับออกซิเจนนะครับเห็นไหมฮะ <coughs> เนื้อพระก็หนึกนุ่มมากๆนี่ครับค่อยๆดูทีละ จุดไปนะครับเห็นไหมครับคราบสวยจริงๆองค์นี้ นี่พิมพ์ทรงพิมพ์ฐานแซมก็จะเป็นอย่างนี้นะครับ นี่ครับ คราบปกคลุมจนกระทั่งองค์นี้หูไม่เคยติดนะครับ แต่ว่า <coughs> พุทธศิลป์นั้นพิมพ์ฐานแซมอย่างแน่นอนเห็นไหมฮะ ฐานแซมสองชั้น ลักษณะชั้นล่างโอ้เนื้อหนึกนุ่มมากพี่น้ององค์นี้ สวยเหลือเกินเนาะพี่น้องสวยมากๆ สวยจนให้องค์พระบรรยายมากกว่าคำพูดจะนันอีกนะ เนี่ยสวยกินใจไหมครับ งดงามมากน่าสะสมมากครับน่าบูชามาก นี่คือจักรพรรดิพระเครื่องอย่างแท้จริงนะพี่น้องครับสวย สวยงามมาก สุดจะบรรยายเลยครับพี่น้องครับโอ้โหใครได้ไปครอบครองนะครับก็ถือว่า อิ่มเอมใจนะเป็นสิริมงคลของชีวิตด้วยนะพี่น้องครับ สวยสุดๆครับพี่น้องครับ